มีการเฮ็ดธนู ได้เปิ่นขาจักจักเส้นครับนี่
นี่
ขั้นนี่ไหมครับมันร้อยแปดสิบพุ่นบ่เนี่ย ร้อยแปดสิบ คูดแล้วบ่ครับนี่
ขึ้นจะขึ้นแล้วใบเก่าเนี่ย
โอ้
ใบที่เอามาเป็นหมื่น
โอ้ ที่เรียบร้อยครับแกงนะครับ เก็ดเมืองหันนี่ครับ โอ้เสียงเสียง ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้การแล้ว เฮ็ดจังอีกครับบัดนี้
เอ้ยขึ้นอีกน้อย
โอ้
มันจะเอาไปเป็นตัวอย่างไง เขาน้อยก็มีเนาะ
ที่การมัดธนูครับก็บ่มีปากกาเลยครับตัวนี้มัดสดเลยครับมัดแบบโบราณครับ ปากกาบ่มีนะครับตัวนี้ มัดนี่ก็
ที่เป็นอันกากบาทกันนี้หรือไง
นี่ก็โยงลงมานี่ครับ บ่ต้องใส่ปากกับครับใส่เสือกมัดเอาอย่างเดียวครับตัวนี้
บ่ว่าฟังหยังดอก
เอ้ย เดี๋ยวแก้มงาม สองเมตรกว่าเลยครับ โอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้เสียงธนู ขั้นตอนการไล่เสือกของเพิ่นเนี่ยเพิ่นจะเอา เพิ่นจะบ่ติดลมเลยครับตอนนี้ ดวงนี้บ่ติดลมโอ้แต่ว่านิ่งหลายครับ มีตกครับดวงนี้ มาพบกำลังไล่เสือกครับตอนนี้ ผู้หนึ่งก็เอาไปมัดครับ จูบบ่ครับปก จูบบ่ครับ ดวงใหญ่แต่บ่ค่อยจูบปานใดครับ ยังบ่ฮอดลมมั้ง
วันเอาหัวกกแก
ทำการไล่เสือกครับผมต้องมีมีไม้ไว้อันหนึ่งไปคัดไว้เดี๋ยวมันจูบแห้งก็เอาไม้คัดเอาครับแบบโบราณเขาเลยเฮ็ดกันครับแบบนี้เท่านี้ครับเมตรหกสิบกว่าตัวเมื่อกี้สองเมตรตัวนี้เมตรเมตรหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนี่นะครับบ่บ่ฮอดเมตรเจ็ดสิบตัวนี้คันธนูครับจักเมตรจักเส้นครับใบแดงครับตัวนี้เนี่ยถ่ายเบิ่งตรงนี้ครับเออนี่คือกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวแต่ว่ามีพับได้ยังไงขึ้นแล้วครับโอ้เสียงแบบลั่นคือกันตอนนี้เอ้ยโอ้ตัวนี้ดังแห้งแห้งตัวนี้แห้งดังก็มาอีกหางจากครับตัวนี้ไล่เสือสองคนครับตรงนี้ลงหน่อยแต่ว่าจูเพื่อกันครับไล่เสือกมันจะมาได้ครับตัวนี้โอ้หางจากดีแห้งครับง่ามครับขืนงามตัวนี้สนุกดังกว่ามูในยานนี่แหละครับตัวนี้เบิ่งหางแบบจากโอ้เลือกบ่ถึงเลยว่าจะเอาตรงไหน <laughs> นี่ครับเป็นไล่เสือกครับซอยกันไล่ครับว่ามันเสือกว่าบ่หลายเด้ครับนี่เห็นตัวว่าเสือกบ่หลายเด้แต่มันขึ้น